สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับช่อง TUM shop นะครับ จะมาดูอาการนะครับผมเลี้ยวสุดดัง นี่ครับ กิ๊ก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 นะครับ เหมือนหนูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้อาการตรงนี้กันนะครับ นี่นะครับ ครับสาเหตุนะครับก็เกิดจากสายพานหย่อนนะครับผมก็ทำการปรับตั้งนะครับด้วยเบอร์ขันคลายออกด้วยเบอร์ 14 นะครับที่น็อตพูเล่นะครับแล้วก็ขัน ตึงแน่นด้วยน็อตเบอร์ 12 นะครับประแจเบอร์ 12 ก็ ตึงให้ได้ค่ามาตรฐานนะครับ ก็ เสียงนี้ก็จะหายไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับ หลังจากที่ เราได้ทำการแก้ไขนะครับ เราจะมาทดสอบกันเลยนะครับ เสียงก็จะหายไปนะครับผม ได้ทำนี่ละ มาดังแล้ว ครับถ้าวิดีโอนี้นะครับผมเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่อง TUM shop ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ